น้องไม่อยู่ อะไร กลิ่นอะไรอะพี่
พี่ว่าบีอาบน้ำก่อนไหมบีอาบน้ำก่อนไหม
หนูอาบแล้วพี่
หนูอาบหนูทาถูสบู่บ้างไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับบีนะคะในช่อง แอ๊ค สะเด็ด CHANNEL นะคะทุกคนค่ะหลังจากที่บีเนี่ยโดนพี่โน๊ตนะคะ แกล้งไปเยอะมากนะคะ วันนี้นะคะบีก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งพี่โน๊ตค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะกระแสดังมากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพี่โน๊ตไปรับแมวนะคะ เพราะว่าพาแมวไปทำหมันนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมของบีนะคะ ที่จะมาเอาคืนค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมีแทนกะปินะคะ แล้วก็กางเกงในค่ะ แล้วก็ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะทุกคน เราจะมาใส่ชุดนอนยั่วพี่โน๊ตค่ะ ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนยั่วพี่โน๊ตนะคะ ทุกคน แต่ว่ายั่วในที่นี้ก็คือจะต้องมีการแกล้งนะคะ บีจะนำกะปิเนี่ยทาจักแร้ทาใส่กางเกงใน แล้วก็แปรงใส่ปากนะคะ ทุกคนก็คืออยากรู้ว่าพี่โน๊ตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะในเมื่ออุ้ยแต่งตัวเซ็กซี่จังเลยอะแต่งตัวแบบโอ้โหมันน่าสเหลือเกินอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเจอกลิ่นแบบนี้เข้าไปนะคะ พี่โน๊ตจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบีจะให้น้องนะคะช่วยนะคะ คือจอยกับอิงนะคะ จะช่วยบีในภารกิจนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยดีกว่าใครจะจบ อันนี้คือกางเกงในนะคะที่เราจะใส่นะคะ ทุกคนเราต้องเป่าให้แห้งก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนอะ
มือเหรอ
เอามืออันนี้ไหม
อ่ะอันนั้นดีกว่า
เหม็นมากเหมือนคนขี้ติดกางเกงในอะ เป่าเราไปทางนู้นสิอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะคะ
อย่าโชว์เยอะ
อันนี้คืออะไร
เหม็น
แล้วก็อันที่สองเราจะทาจักรอุ้ยทาจริงเหรอ
แสบล้าหมดเลย
ต่อไปเราจะมาทาจักรแร้นะคะ
เป่าดิ เป่าไปทางนู้นดิ <laughs> เป่าไปทางนู้น
เชื่อไหมถ้ากูเจอเมียแบบนี้นะกูเลิกชิบหายอาบน้ำบ้างนะอีกข้างหนึ่ง
มันไม่เยอะอ่ะ
โอ้โหมึงดม
ไม่เอา
นี่มันยังไม่แห้ง
พาโลน
จังหวะนี้โรออนต้องเข้าแล้วนะคะต่อไปผลไม้เราจะไม่แปรงฟัน นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะกินผลไม้แทนแบบว่าสวยแต่ดูสกปรกมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยปะวะลองดิ อันนี้ เค็มนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ลองดิ
ไม่ใช่กินกะปินะกินปลา
พอ กินปะ พอไปทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มแผนการกันดีกว่าไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเริ่มแผนการนะคะบอกว่าพี่โน้ตใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงคือตอนนี้บอกตรงว่าเหม็นจีมีตัวเองมากแล้วก็เหม็นไปหมดอะเหม็นตัวเองนะคะทุกคนเหม็นจริงๆกะปิอะทุกคนรู้ว่าเหม็นอยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการเลยไม่ไหวแล้วเหม็นมากอันนี้แกล้งเขาหรือแกล้งตัวเองก็ไม่รู้ก็ทำเป็นแบบว่านอนหลับอะไรอย่างงี้ คนหาอะไรหลับยังสวย
บี บี มาหลับเลยตรงนี้
ก็รอพี่อ่ะ
รอทำไม
ก็รอเมื่อไหร่จะกลับก็เลยหลับเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเพิ่งมาเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้าง
มันก็เพลียๆแหละแล้วเป็นอะไรมานอนเนี่ยน้องไปไหน
น้องอยู่ร้าน
เอาแล้วไม่ไปอยู่ร้านกับน้อง
ก็ง่วงหนูเลยให้น้องมันจดสต็อกไป
นานๆได้เห็นแต่งตัวแบบนี้
อะไร
เซ็กซี่นะ
น้องไม่อยู่
ตั้งใจใช่ปะ
ก็น้องไม่อยู่ไงก็เลยแบบ
ไม่คือน้องจะไปนานไหมล่ะ
นาน
รับก่อนเพื่อความปลอดภัย ลืมไปหน่อย นี่จริงปะเนี่ย
เอ้า
มีใจใช่ปะ
จริง
เฮ้ยไม่ได้โดนนานแล้วน่ะ
โอ้
ก็เห็นหนูทำแต่งานนี่ไม่ได้โดนหนูนานแล้วเนี่ย จริง
จริง
แต่งตัวอย่างนี้มันต้องแน่
อะไร
พี่ก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ
ทำไม
จะแต่งตัวอย่างนี้แล้วพี่จะไม่รู้สึกอะไรไง
เอาก็ตั้งใจไง
หรอ
น้องไม่อยู่ อะไร กินอะไร กินอะไรอะพี่
พี่ว่าบีอาบน้ำก่อนไหมบีอาบน้ำก่อนไหม
อาบแล้ว
อาบน้ำเถอะนี่ไม่ได้อาบน้ำใช่ปะ
หนูอาบแล้วพี่
เอาจริงๆหนูไม่ได้อาบหรอก
พี่รังเกียจหนูเหรอ
พี่ไม่ได้รังเกียจแต่มันมีกลิ่นนะ
พี่รังเกียจหนูอ่ะ
ก็มันได้กลิ่นตุ่ๆอ่ะหนูอาบน้ำยัง
อาบแล้ว อาบแล้ว อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ว่าบีอาบน้ำดีกว่าเหม็น
อาบแล้ว
มันเหม็นน่ะเหมือนมันเค็มๆอะไรก็ไม่รู้ว่าบีอาบน้ำไหม
พี่นั่งดีหนูอาบแล้วหนูมาเดี๋ยวหนูไปฉีดลองฉีดน้ำหอมก่อนนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวลองฉีดน้ำหอมก่อนนะ
โอ้
อะไรหนูก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นปะ
กลิ่นตุยๆอ่ะ
หายแล้ว
เอา
เอา
ไม่เอาเหม็นไปอาบน้ำไป
อะไรอ่ะ
ไม่เอา
เอา หนูอาบน้ำแล้ว
ไม่หนูอาบหนูทาถูสบู่บ้างไหมเนี่ย
โอ้โห
แล้วทำไมมันเหม็นอยู่ล่ะ
เอาก็หนูอาบแล้วว่ะ
ไม่ไหวอย่างเงี้ยมันจะพาพี่หมดอารมณ์เนี่ยไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
ก็มันเหม็นไงทำไมล่ะไปอาบน้ำไหม
พี่อย่าเพิ่ง
ไม่ คือพี่พูดตรงๆนะหนูไปล้างบ้างนะ
มาเร็วน้องอุตส่าห์ไม่อยู่
ไม่หนู
เร็วๆน้องอุตส่าห์ไม่พี่ก็เป็นอย่างนี้
คือ
เร็ว
โอ้ยบีโอ้ย
พี่ เป็นไรอ่ะ
เหม็นเหม็น
เอา หนูอาบน้ำแล้ว
ไม่อาบน้ำดีกว่าไหมเราอะไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย
น้องอุตส่าห์ไม่อยู่
อุ้ย คืออะไรตกใจหมดเลยเดี๋ยวมานั่งกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยบีมึงเล่นอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตกใจหมด
พี่
ไม่เอาแล้วโอ้โห
ทำไมไม่เอาแล้วล่ะน้องอุตส่าห์ไม่อยู่
ไม่อยู่อะไรเต็มห้องน้ำเลยสองคนเนี่ยตกใจหมดอุ้ยไปไกลๆเหม็น
พี่โน้ตรังเกียจหนูแสดงว่าไม่รักกันจริง
เขาถามพี่ถามจริงหนูไม่เหม็นตัวเองมั้งเหรอ
เหม็นเหม็น
เออ
แล้วทำไมอ่ะพี่
บีโอ้ไม่เอา
รักหนูหน่อยเร็ว
โอ้ก็โอ้โหมั่นใจไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยไปอาบน้ำนะพี่บอกว่าไปอาบน้ำคือชุดมันได้มากเลยแต่กลิ่นมึงไม่ได้จริงๆอ่ะแต่กลิ่นมึงไม่ได้จริงๆอ่ะชุดมึงได้แต่กลิ่นมึงไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยไปแล้วค่ะ
โอ้โหไม่เอาพอ
ทำไมอ่ะ
เลิกเลิกเลิกอย่างเงี้ย
พี่นะมด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลิกเลย
ทำไมอ่ะไหนลองอีกทีนึงเผื่อมันไม่เหม็น
โอ้ยไปอาบน้ำ
เฮ้ยอันนี้ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีด้วยนะคะทุกคน
ไปอาบน้ำเลยไป
ทำไมมีแต่คนรังเกียจวะก็แค่กลิ่นกะปิปะ
กะปิ
ใช่ ก็แค่กะปิไปแล้วบ๊ายบาย